สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบ่นเรื่องทำไมตลาดหุ้นไทยถึงไม่มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยตรง จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เราไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงทำไมตลาดหุ้นไทยถึงไม่มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเพื่อนๆหลายท่านก็น่าจะเกิดความสงสัยในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าก็มีบางท่านนะครับ มีการส่งข้อความมาสอบถามกับผมอยู่แล้วนะครับ เมื่อสักพักที่ผ่านมานะ แล้วก็หลายๆท่านนะครับก็น่าจะรู้ดีนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับประมาณสัก10กว่าปีที่ผ่านมานะ ก็เคยมีบริษัทหนึ่งนะครับ มีการจะเข้ามาซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ไทย เพียงแต่ว่ามีกระแสเข้ามานะครับ มีม็อบมีการเบรกเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ บริษัทไทยเบฟนี่แหละ หุ้นไทยเบฟนะครับ ก็ไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ของสิงคโปร์แทน ล่าสุดนี้นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะ ก็คือ หุ้นไทยเบฟเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการเอาบริษัทลูกนะครับ เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ของสิงคโปร์ แต่ว่าตอนนี้ก็โดนในเรื่องของโควิดนะครับ ก็มีการเลื่อนการ IPO เกิดขึ้นมา ซึ่งธุรกิจอันนี้เข้าใจว่าเป็นธุรกิจเบียร์นะครับ ตามที่ผมเข้าไปอ่านในข่าวเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นเบียร์โคนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์ของสิงคโปร์ อันนี้ก็คือข่าวที่ผมเข้าไปอ่านมานะครับ ทีนี้ตามที่ผมได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ค่อนข้างเป๊ะมากนะครับ ทำไมตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถึงไม่มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ตามที่ผมเข้าไปอ่านนะเขาก็บอกว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธนะครับ ประเทศไทยเป็นเมืองที่ ไม่ควรที่จะมีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทย เพราะว่าการที่มีบริษัทเหล่านี้เข้ามา มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นการไปให้การสนับสนุนอะไรประมาณนี้นะครับ ตามที่ผมเข้าไปอ่านนะ ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วนะครับ อันนี้ผมขอใส่เหตุผลส่วนตัวเข้าไปหน่อยละกัน มันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับสำหรับผมเองนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เขาไม่ได้เทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยก็จริง แต่สุดท้ายคือเขาก็ต้องไปเทรดในตลาดหลักทรัพย์อื่นนะครับของประเทศอื่น แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ยังคงมาขายให้กับประชาชนที่เป็นคนไทยอยู่ มันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับสำหรับส่วนตัวผมเอง ก็เหมือนกับว่าขายให้กับคนไทย แต่ว่าปันผลเนี่ยไปอยู่กับต่างชาติอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเอามาเทรดตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ ขายผลิตภัณฑ์ให้กับคนไทย ปันผลมันก็ยังอยู่ในประเทศไทยถูกไหมครับ อันนี้ผมยังรู้สึกดีมากเลยนะ ซึ่งอาจจะมีหลายๆท่านนะครับ ก็จะบอกขึ้นมาว่าอยากได้ปันผลของหุ้นตัวนี้ ก็ไปเปิดพอร์ตในต่างประเทศสิ ไปซื้อหุ้นในต่างประเทศสิ ซึ่งคือในมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าเราจะทำให้มันยุ่งยากทำไมในเมื่อมันเป็นบริษัทที่เกิดขึ้นในประเทศของเรา ก็ให้เขาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไทยก็น่าจะจบแล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ซึ่ง เพื่อนๆอาจจะมีความคิดเห็นที่ แตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ถึงแม้ว่าในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยจะไม่มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบโดยตรงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบริษัทที่เขามีบริษัทย่อยทำเกี่ยวกับธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อย่างเช่นหุ้น CBG นะครับ เขาก็จะมีบริษัทย่อยที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ยังมีบางบริษัทนะครับที่ทำธุรกิจเอื้อไปทางเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อย่างเช่นพวกบรรจุภัณฑ์นะครับ พวกขวดใส่เบียร์ใส่เหล้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าจะมีหุ้น BJC ด้วยนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ในตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับผมเองก็เลยไม่ทราบแน่นอนว่าทางตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยมีกฎเอาไว้หรือเปล่านะครับ ว่าห้ามบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทย หรือควรจะต้องมีบริษัทย่อยที่ทำเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าถึงจะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่พอมีข้อมูลก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ พอดีไปอ่านเจอในข่าวนะ เกี่ยวกับหุ้นไทยเบฟนะครับ ที่เขาจะมีการ IPO บริษัทย่อยของเขานะในตลาดสิงคโปร์นะครับ ก็เลยเอามาบ่นให้ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ